สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอว แอวก็อายุ60มาได้แอวฟังตาย อีกครั้งแล้วครับ ขณะนี้ลุงแหวง อยู่ที่บริเวณถนนที่กำลัง จะขึ้นไป วัดหลวงขุนวิน อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ จะมารีวิวเส้นทางการขึ้น เขาด้วย เจ้า Honda CT 125 คันนี้เช่นเดิมครับ ก็ติดตามลุงแหวงไปครับว่าเส้นทางขึ้นเขา ขึ้นดอย จะ ทุลักทุเลจะลำบากลำบนแค่ไหน ก็ตามกันไปครับ เส้นทางช่วงแรกๆนี่ก็จะเป็น คอนกรีตอยู่นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าขึ้นไปต่อไปจะเป็น เส้นทางจะเป็นยังไงเนาะ บางคนก็บอกว่าเป็นคอนกรีตทั้งหมดแล้ว ก็ติดตามไปครับ ตัวลุงแหวงขึ้นไปครับ ลุงแหวงจะปาขึ้นดอยเห็นแล้วครับทุกคน นะ บรรยากาศ เปลี่ยนแปลงจาก ที่เคยอยู่ด้านล่างเนาะ พอขึ้นมาเข้ามาในป่าในดอยแล้วอากาศ มันช่างผิดกันจริงๆครับข้างล่าง กับบนเขาบนดอยนี่ เริ่มหนาวเหน็บ เย็นลงมาอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลา 9:34 น.แล้วครับ ครับเดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวครับรถมันลงเนินอยู่ครับ สิริก็จะไปฟังกะสิริ อ๋อสิริบอกว่าให้ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร ช่วงนี้ยังเป็นคอนกรีตอยู่นะ สะพานตรงนี้เขาให้เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง ตรงไหนล่ะพ่อ ตรงไหนล่ะสิริเลี้ยวขวาเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมสิริเลี้ยวขวาเนี่ย เฮ้ย ที่ไหนวะ เส้นนี้ไปวัดนะครับ คนครับ จีเพสมองเลี้ยวขวา <laughs> ทางผ่านหมู่บ้าน ขึ้นไปเนาะคนเนาะ โอ้ ใส่ รถ เดินทางขึ้นเยอะเนาะทางเลยพังเนาะ สวัสดีครับ จุดบริการขึ้นรถวัดหลวงขุนวิน โอ้ สวยงามสวยงาม ทางก็แคบลงเรื่อยๆครับเข้ามาในหมู่บ้าน ผ่านหมู่บ้าน หมู่บ้านเล็กในป่าใหญ่ โอ้ บางช่วงก็จะเป็น ดินแดงแล้วครับ อ้าว น่าจะเป็นดินแดงขึ้นไปตลอด โอ้โห ทางเป็นอย่างนี้ซะด้วย5 กม. วัดหลวงขุนวินฝั่งซ้ายอีก5 กม.ครับทุกคนโอ้ เอาแล้วลุงแหวงเริ่มผจญภัยแล้วครับ ทางดินละน่าจะเป็นทางดินตลอดแล้วคราวนี้ น่าจะต้องเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งตลอดแล้วครับคราวนี้ 1212อะเนาะ โอ้โห ไปครับลงไป สั่นช่วงสั้นๆก็ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวเหมือนเมื่อวาน เดี๋ยวจะเหมือนเมื่อวาน ต้องเชนเกียร์ก่อน ตอนนี้ก็ต้องเกียร์หนึ่งครับ ทางหักศอกไหม อ๋อ ทางไม่ได้หักศอกครับ แต่เจอทางชันครับทุกคน โอ้โหผ่านลำธาร ต้องขับรถผ่านลำธาร เอาลายไหนดี ลายกลางนี่เลยโอ้โอ้โอ้ ส่ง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  โอ้ ส่งขึ้นไปส่งขึ้นไป โอ้โห ทางมันลื่น โอ้ดีนะมันเป็นคอนกรีตนะครับทุกคน ดีที่เขาทำเป็นคอนกรีตไว้ให้ ถ้าไม่งั้นลำบากแน่ จะขึ้นไปกี่กิโลยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โห ครับ โอ้โห ผู้สาวช่างเก่งแท้ขับรถลง เขาเนาะ ฮอนด้าเวฟ ฮอนด้าเวฟหมวกกันน็อกไม่ใส่ โอ้ย ไอเราจะป้องกันเต็มที่ยังเสียวเลยเนี่ย ครับดูกันยาวๆครับทุกคน เกียร์หนึ่งตลอด เอา เกียร์หนึ่งตลอดครับ เดี๋ยวพักเครื่องตรงนี้ก่อน สิริเขาบอกว่าสิริไปไม่ถูกแล้ว เขาบอกสิริสิ้นสุดการค้นหา ไปครับ เดินทางกันต่อทุกคน โอ้โห เส้นทางมันเป็นบล็อกออกแอคครับ แต่เป็นคอนกรีต ที่สามารถขึ้นได้ ภาวนาอย่าให้มีรถสวนลงมานะรถยนต์นะ มันจำเป็นต้องเปิดหมวก เปิดชิวหน้าถ้าไม่เปิดมันเป็นฝ้า แต่กี้ โอ้โหเสียงเครื่องยนต์คลางอย่างอื้ออึงเลยครับทุกคน ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วครับเนี่ย เส้นทางก็จะสลับจาก ดิน หรือเป็นคอนกรีตเป็นบางช่วงเป็นบางช่วงครับแล้วแต่จังหวะตรงไหนที่ชันๆเขาก็จะ ทำเป็นคอนกรีตครับ นี้ ป้ายนี้บอกว่า อีก2 กม.ถึงวัดหลวงขุนวินครับ ทางช่วงนี้น่าจะเป็นดิน ทั้งหมด ก่อนจะถึงวัด เดาเอานะ <laughs> เจอทางชันๆตรงไหนที่มันชันยากๆเขาก็ น่าจะเป็นคอนกรีตนั่นแหละครับทุกคน เนาะ มาเอาใจช่วยลุงแหวง เดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยนะครับ เส้นทางก็สูงชัน เอาเรื่อง สูงชันยังไม่พอคดเขียวอีกต่างหากครับ อันนี้เป็นทางลงครับ ลงยาวๆแล้วมั้งนี่ ต้องให้เสียงสัญญาณ ปล่อยเขาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวครับ <laughs> โอ้ดูเจ้าถิ่นไปสบายฉลุย แต่เราต้องค่อยๆ คลืบคลานไป เราต้องคลืบคลานไปครับ โอ้ ขึ้นเนินอีกแล้วโอ้โหเกียร์หนึ่งไปเกียร์หนึ่งไป อ้าวสิริแกยังไม่หลับเหรอนึกว่าหลับไปแล้ว ข้าปิด GPS แล้วนะ แกยังตื่นมาอีกเหรอเนี่ยโอ้ เลี้ยวขวาไปไหนล่ะสิริดูที่แกไม่รู้ทาง อ๋อ ไอเลี้ยวขึ้นตรงนี้ เฮ้ย มีเดี๋ยวที่เห็นรถยนต์ขึ้นไปปล่อยให้รถยนต์ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเราเร่งเครื่องขึ้นไปเดี๋ยวมันจะกระชั้นชิด ฉันเห็นงัวเธอรู้จักงัวไหมสิริ นี่งัวมายืนต้อนรับอยู่นี่สิริ ฉันเห็นงัว เธอรู้จักงัวไหมสิริ ฉันปิดก่อนดีกว่า กม.ก็จะถึง วัดขุนวินแล้วครับ วัดหลวงขุนวินครับ1 กม.แต่เป็น1 กม.ที่ เป็น1 กม.ที่ต้องลุ้นเส้นทางตลอดครับทุกคน อ๋อ ตอนนี้ลงเนินเกียร์2ไปครับ โอ้วัด น้อยในป่าใหญ่ วัดหลวงขุนวินอีก500 เมตรครับ โอ้โหทุกคนดูสิ วัดที่อยู่ ในป่าในเขา ก็สมัยก่อนในป่าในเขา ตัดต้นไม้ได้สบายอะเนาะ ก็เลยมีการเอา ไม้มาแกะสลักทำเป็น วัดเป็นอุโบสถเป็นวิหารนะเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าจะสวยงาม อลังการขนาดไหนครับ ตลอดเส้นทางที่ลุงแหวงขึ้นมาตั้งแต่ประมาณ 5 กิโลเนาะ ก็ลุงแหวงสังเกตเห็น เส้นทางแทบไม่มีฝุ่นเลยครับทุกคน ก็ ถึงแม้จะเป็นดินลูกรังนะครับ ก็ลุงแหวงสันนิษฐานว่า เส้นทางที่ขึ้นมานี้เป็นป่าดิบนะครับ แล้วก็เส้นทาง แทบ คือ พื้นถนนอะแทบไม่โดนแดดครับ แล้วก็ไม่เป็นที่โล่ง ต้นไม้ใหญ่ปกคลุมทั่วพื้นที่เลยครับทุกคน ก็เลยเส้นทางก็เลยไม่มีฝุ่น ถึงแม้ว่าถนนจะเปียกๆ แต่ก็ไม่ลื่นนะครับ ไปครับทุกคน เราไปดูความสวยงามของวัดขุนวิน ศิลปะล้านนาที่อยู่ในป่าใหญ่ป่าลึกนะครับ ไปดูความอลังการ ความสวยงาม ครับ ตรงนี้เขาห้ามผู้หญิงเข้า ทุกคน วิหารเก่าวิหารไม้ ตรงนี้เขาไม่ให้ผู้หญิงเข้าครับ สำหรับ EP นี้ลุงแหวงก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยว EP ต่อไปลุงแหวงจะพาเพื่อนๆชาวโลกได้เที่ยวชมวิหารหลังใหม่สองหลัง ซึ่งด้านในจะมีพระพุทธรูปแกะสลักด้วยไม้ตะเคียน ต้นเดียวกัน องค์หนึ่งเป็นพระนอนอีกองค์หนึ่งเป็นพระยืนนะครับทุกคน ก็วิหารหลังใหม่ก็จะมีอายุประมาณ 20 ปีสร้างใหม่ๆครับ ก็แกะสลักด้วยไม้ทั้งหลังเหมือนกันครับ แต่ว่าฐานรากจะเป็นซีเมนต์ก็อันนี้ก็ลุงแหวงก็ให้ดูวิหาร แล้วก็ศาลาการเปรียญบริเวณหลังเก่าไปพลางๆก่อนครับ ยังไงแล้วก็คอยติดตาม EP ต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอลแอลก่อนอายุ60บัตแอลฟังตายด้วยนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ